I can hear the demons call when they do what they do.
สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Chimera Land วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆไปลงดันนกสองหัวนะครับแล้วก็ดันต่างๆให้เพื่อนๆดูว่าลงยังไงนะครับซึ่งตอนนี้มันไม่เหมือนตอนที่มาใหม่ๆนะครับตอนที่มาใหม่ๆเนี่ยคือ1อาทิตย์ลงได้2ครั้งนะครับแต่ว่าปัจจุบันเนี่ย1อาทิตย์ลงได้1ครั้งแต่ว่าของคูณ2นะครับมันก็ ค่อนข้างดีเพราะว่ามันไม่เสียเวลาต้องลงหลายรอบเรามาดูเจ้าของดันนกสองหัวครับลักษณะนกก็จะเป็นแบบนี้นะครับเดี๋ยวจะไปอธิบายตอนลงดันนะครับว่าลงแบบไหนทำอย่างไรนะครับให้เพื่อนๆดูส่วนที่2ครับเป็นดัน ฮิวมังกรนะอันนี้เป็นดันฮิวมังกรนะครับรูปร่างหน้าตาแบบนี้ก็คือเราลงไปแล้วก็เราต้องฮิว ส่วนที่2จับหมาครับจับหมาเข้าวงนะครับเดี๋ยวจะไปดูกันใกล้ๆอันนี้จะข้ามไปแบบเร็วๆหน่อยนะครับ อันนี้คือดันที่แบบว่า ตีมังกรอะ <laughs> มันโคตรโหดเลยเดี๋ยวเราจะดูว่าเราจะตีให้ไวทำยังไงนะครับแล้วก็ทีมเวิร์กต้องทำยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวเราค่อยไปอธิบายกัน ตอนลงดันแล้วกันนะครับ ในส่วนของดัน นี้นะครับ ในส่วนของดันนี้เป็นดันของเมนูซ่านะครับ ไม่สามารถเข้าไปดูได้ถ้าเข้าไปก็ต้องตีเดี๋ยวเข้าไปให้เพื่อนๆดูก็ได้ เข้าไม่ได้ เนี่ยครับเป็นประมาณนี้ นะครับ ลงได้4คนนะครับเหมือนทุกดันเลยนะครับลงไปก็ตีตีตีมันก็จะได้ เหมือนวิญญาณของเมดูซ่าสะสมครบ3อันก็ เอามารวมกันนะครับ ก็จะได้เมดูซ่าแบบนี้ออกมานะครับ ทีนี้ต่อมาครับ เดี๋ยวเราจะไปลงดันที่ บ้าน น้องๆแล้วกันนะครับ เดี๋ยวไปกันเลยครับ เรามาถึงบ้านลูกแคนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะทำการลงนก2หัวกันก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะ ไปเลยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวให้น้องกดก่อนโอเคครับ แล้วก็ กดไป ทีนี้เดี๋ยวเรา จะมาดูว่า ตัวเป็นๆจะหน้าตาแบบไหนนะครับ อาวุธที่แนะนำใช้นะครับ1ปืนไฟฟ้าครับ2ปืนใหญ่ครับ และอาวุธที่เพื่อนๆจะต้องเอามาทำ damage ตอนที่นกล้มแล้วนะครับ มันจะมี skill ของนกนะครับคือ ทำให้เราเลือดลดคือต้องทำการ heal นะครับแล้วก็ แข็งคือจะขึ้นวงแดงนะครับให้เรา เอาอาวุธตีให้แตก ขึ้นนะครับอย่างนี้คือให้ heal นะ เพื่อนๆก็ต้องสังเกตดูมันจะมีตัวหนังสือสีแดงขึ้นนะครับแล้วก็หันมา ทำการช่วยเพื่อนนะครับ ช่วยไม่ได้1ครับช่วยได้1ครับ โอเคทีนี้เราก็ได้ buff แล้วครับทีนี้เราก็ทำการตีต่อไปครับ พยายามทำให้มันล้มเร็วที่สุดนะครับก็ ทำให้หลอดเหลืองมันลดเร็วนะครับ แล้วก็ตีต่อไปเรื่อยๆครับ ตีจนกว่ามันจะลด ทีนี้ผมจะ ไม่ค่อยตัดนะ จะพยายามไม่ค่อยตัด อันนี้ครับขึ้นแข็งแล้วเห็นไหมครับแล้วก็ ตีให้แตกไปครับ นี้พอตีแตกแล้วเราก็ได้ buff เพิ่มนะครับแล้วก็ทำการตีเพื่อนๆในทีมก็จะได้ damage เพิ่มขึ้นนะครับในการที่จะ โจมตีบอสนะครับ แล้วก็ตีไปเรื่อยๆครับ ทีนี้หลอดเหลืองมาถึงครึ่งหลอดแล้วครับ นะครับใช้ปืนใหญ่ก็ damage ค่อนข้างแรงครับ ใช้ปืนไฟฟ้าก็รัวหน่อยนะครับแล้วแต่คนชอบคนถนัดว่าจะใช้ แบบไหนนะครับ ส่วนมากผมแนะนำให้ถ้าติดแข็งนะครับสถานะแข็งสีแดงเนี่ย จะ ให้ใช้ เป็น ปืนใหญ่นะครับยิงมันจะไวกว่าแต่ว่าถ้าเป็นกระบองมันส่วนมากมันจะ แทงไม่ค่อยถูกนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูต่อว่า พอมันล้มแล้วเนี่ย เราจะต้อง ทุ่มทุกสิ่งที่เรามีครับเข้าไปเลย นะครับอยู่ในวงไว้นะครับเพื่อทำ damage จัดต่อไปครับ น่าจะไม่นานครับ ชุดนี้ ก็ลุยไปครับ ทีนี้ก็เกินครึ่งหลอดลงมาแล้วครับเดี๋ยวเราก็ โซโล่กันต่อไปเรื่อยๆนะครับ มีพินมาก็ ดีนะครับติดมาด้วยนะครับ ห้ามลืมเด็ดขาด มันจะช่วย ฮิวเพื่อนได้นะครับถ้าลงมาไม่มีพินเนี่ย เสียโอกาสเมื่อก่อนมันจะ ติดสถานะแค่ตัวเดียวนะครับคนเดียว ทีนี้ เนี่ยดูเพื่อนๆเห็นปะขึ้นฮิว2คนเลยทีนี้เราเลือกคนใดคนหนึ่งเลยครับว่าเราจะฮิวใครนะครับ เลือกคนเดียว ติดด้วยเลย <laughs> ติดด้วยเลยตายแล้วปล่อยตายเลยครับ คือตอนแรกเอามาติด2ตัวนะครับคือทีนี้บอสก็ จัดผมมาอีกตัวหนึ่งก็เป็น3ตัวเพราะฉะนั้นรอบนี้ฮิวไม่ทันแน่นอนครับ เพราะ damage มันค่อนข้างรุนแรงนะครับสำหรับบอส สำหรับ ติดสถานะนี้นะครับ แล้วก็บูต่อไปครับเราเสียรอบไปรอบหนึ่งไม่เป็นไรเดี๋ยวเราเริ่มกันใหม่ ก็จัดไปครับทีนี้ผมติดแข็งครับให้ร้องเพื่อนว่าแข็งนะครับแล้วเพื่อนๆก็จะรู้ว่าเราติดสถานะแข็งนะ มาช่วยเราทีเงี้ยครับทีนี้เราก็ได้บัฟเรียบร้อยนะครับ ก็จัดเลยจัดต่อครับ ก็ค่อนข้างโอเคนะครับ ถ้าเพื่อนๆแบบไม่รู้อ่ะ ให้ถามคนที่รู้หรือว่าดูคลิปไปเรื่อยๆก็ได้ว่ามันต้องทำยังไง แข็งทำยังไง แข็งก็ต้องตีนะครับ แล้วก็ถ้าเป็นสถานะแบบเฮ้ยฮิวนะ ก็ใช้พินฮิวเพื่อนนะครับ 1 ถ้าเพื่อนมีวงแล้ว 1 คนนะครับ ถ้าเพื่อนติดสถานะฮิว เพื่อนๆก็ อยู่ในวง วางวงไป 1 วงแล้วก็ได้แล้วครับ ทีนี้มันก็ฮิวทันละ แต่ถ้าเพื่อนๆยังไม่มี buff เลยอย่างเงี้ยเพื่อนๆก็3 รุม 1ครับ เลือกคนใดคนหนึ่งแล้วกันนะครับ ทีนี้ผมก็เรียบร้อยแล้วครับ จบ ใน 1 ดัน เดี๋ยวเราจะไปต่อดันที่ 2 กันนะครับ ดันนี้ก็เป็นดันฮิวมังกรนะครับ เดี๋ยวเราจะไปฮิวมังกร ดูว่า มันจะทำยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ แล้วก็เข้ามาในดันครับ ดันนี้เพื่อนๆต้องพกพินมาทุกคนนะครับ เพื่อทำการฮิวเจ้ามังกรตัวนี้นะครับ ให้แบบเลือดได้มากที่สุด ถ้าเพื่อนๆฮิวไม่ทันอ่ะ หรือว่าฮิวเหลือเลือดน้อยอ่ะ ก็จะตีมังกรตายภายในทีเดียว คือถ้าเพื่อนๆไม่ดึงบอสมาหาเพื่อนๆอ่ะ มันจะตีมังกรตัวนี้ตาย คือ mission ก็จบเลยครับ fail ไปเลยนะ เดี๋ยวเราก็ทำการฮิวไปเรื่อยๆครับ ฮิวไป ฮิวไปจนกว่าเวลาที่เราจะทำการฮิวเนี่ยหมดแล้วทีนี้มังกรมันก็จะฟื้นคืนชีพนะครับ แล้วก็บินอยู่ แต่ว่าเราก็ฮิวต่อได้อีกหน่อยหนึ่งนะ ก่อนที่บอสจะมา แล้วก็ทำการฮิวไปเรื่อยๆเลยครับ เพื่อนๆต้อง ล่อบอสออกมานะครับ ไม่ให้บอสอยู่ใกล้นะ ผมก็ cancel cutscene ไปก่อน ทีนี้มังกรก็อยู่เนี่ยแล้วก็ฮิวเลยครับ เลือดก็จะได้เพิ่มมาอีกนิดนึงนะ แล้วเพื่อนๆก็อยู่ห่างๆมังกรนะครับ พอมังกรฟื้นคืนชีพแล้วอะรอบอสเกิดดึงมันออกมาไกลๆมังกรนะครับ ทีนี้บอสก็เกิดนะครับ ต้องดึงนะ ต้องดึงมัน อย่าให้มันไปอยู่ข้างล่างมังกรมากนะครับ ไม่งั้นมันจะ fail แน่นอนครับ ต้องดึงนะ ไม่ดึงไม่ได้นะ ไม่ดึงคือมันทำ damage ใส่มังกรเลยนะครับ คือมังกรตายแน่นอน ทีนี้เราก็จัดหนักจัดเต็มไปเรื่อยๆครับ skill เนี้ยผมแนะนำให้เพื่อนๆเอาขวานมาด้วยนะ ถ้าโดน skill เนี้ยเพื่อนๆสับขวานลงอ่ะ มันก็จะ โอเคครับ มันจะถึงเลยนะครับ damage ค่อนข้างรุนแรงนะครับ หา skill block อย่าลืมบล็อกด้วยนะครับ ก็จัดกันไปครับ ทีนี้บอสก็ ฮิวอีกแล้ว <laughs> จะบอกใกล้ตาย โอเคครับ ครับบูต่อไปเห็นไหมครับถ้าเพื่อนๆพกขวานมาด้วยเพื่อนก็ใช้ขวานสับดีกว่านะครับ เพราะว่าถ้าติด skill นี้แล้วมันลงยาก ใกล้ตายแล้วครับ บอกไปทีหนึ่ง นี่ก็จัดไปนะครับ เรียบร้อยแน่นอนครับ จบแล้วครับ ของแต่ละดันจะได้คูณ2ทั้งหมดนะครับจะได้2ชิ้น ก็ถือค่อนข้างคุ้มครับ เราไม่ต้องเสียเวลาลงถึง2รอบตัวเกมก็ปรับมาตรงนี้ผมว่าคุ้มนะคุ้มแล้วจะได้ไม่เสียเวลาด้วยเพราะว่า เวลาในเกมเรามันค่อนข้างจะต้องทำอะไรต่อมีอะไรเยอะต่อไปดันที่2ครับอันนี้น่าจะเป็นจับหมาเนาะเดี๋ยวเราไปดูกันว่าจับยังไงนะครับ โอเคทีเนี้ยเพื่อนๆนะครับก็ ง่ายๆอธิบายคือเพื่อนๆไป จับหมาแล้วก็โยนใกล้ๆวงนะครับแล้วให้เพื่อนๆรับอยู่ใกล้ๆวงสักคนหนึ่ง มันจะค่อนข้างเร็วนะครับถ้าเพื่อนๆไปจับทุกคนแล้วโยนมาหมดเนี้ยมันก็ ค่อนข้างจะช้านะครับ เพราะว่ามันวิ่งกระโดดไม่ได้เราก็จับแล้วเราก็โยนไปนะครับแล้วเดี๋ยวให้เพื่อนๆรับส่งต่อไปใกล้ๆมันก็จะเร็วนะครับ โยนหมาให้เข้าวงไปเลยครับพอเราโยนหมาเข้าวงเสร็จแล้ว พี่เบิ้มนะครับหรือบอสของเราเนี่ยจะออกมานะครับ แหมมาเป็นเท่เลย เท่เต็มที่ครับ ทีนี้เราก็จัดกันไปเลยครับยาวๆนะครับบอสตัวนี้มันค่อนข้างปราดเปรียวมากครับ แล้วก็มี skill ดาบใหญ่ด้วยมีดาบใหญ่ด้วยเงี้ยมันก็บล็อกได้อะไรได้มันก็จะ ค่อนข้าง ยากนิดนึงเพราะว่ามันสามารถเด้งเลือดได้นะครับเพราะฉะนั้นเราต้องทำ damage ให้แบบ ค่อนข้างรวดเร็วนิดนึงนะครับก็ตีกันไปครับยาวๆไม่มีอะไรมากครับถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากควงกระบองเดี๋ยวผมค่อย ทำให้ดูแล้วกันนะ อยาก combo กระบอง ผมก็ไม่ค่อยว่างอะถ้าว่างผมก็จะทำให้แล้วกันนะ ถ้ามีปัญหาสงสัยก็ถามได้นะครับ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเดี๋ยวจะรีบตอบอย่างรวดเร็วครับผม
All our minds and put the work in, we got some work, man. I can hear the demons call when they do what they do. And now I feel like taking off, find a place with a view. The pain is never gonna stop if it's
ทีนี้บอสของเราก็ใกล้แล้วครับ ควงกระบองมันดีอย่างมัน เด้งเลือดได้นะครับ ก็ค่อนข้างดี มันก็เหมือนคล้ายๆดูดเลือดอะเพราะว่าตีแล้วมันเด้งบล็อกมันก็เด้งนะควงมันก็เด้ง ก็เด้ง ทุก skill เลยนะครับ ต่อไปครับ อันนี้จบแล้วนะครับ ก็ลักษณะการลงก็เป็นแบบนี้นะครับ ทีนี้เราก็มาถึงดันสุดท้ายครับ ดันสุดโหดนะครับ เราจะลงแค่4ป้ายนะครับสำหรับเมลูซ่าเราจะไม่ลงนะ เพราะว่ามันง่ายเพื่อนๆก็ลองดูจับตี้นะครับ อันนี้เพื่อนๆก็เก็บลูกแก้วครับอันแรกเลยเพื่อนๆต้องเก็บลูกแก้ว แบ่งเป็น2คนนะครับ2คนเก็บแล้วก็2คนตีนะครับ ถ้าคนไหนเก็บลูกแก้วอ่ะ มันจะไปไล่ตีคนคนนั้นนะครับ พยายามใช้ กระโดดก็ได้นะครับ ใช้กระโดดก็ได้ใครกระโดดสูงๆก็กระโดดเก็บก็ได้ หรือมีฮุกก็ใช้ฮุกก็ได้นะครับ ต้องอย่าพลาดในการเก็บลูกแก้ว เพราะไม่ฉะนั้นตายหมู่แน่นอนครับผม ต้องเก็บลูกแก้วด้วย ดูเหลืองๆเมื่อกี้นะ แล้วก็ ทำ damage ไปเรื่อยๆครับทำ damage ไปเรื่อยๆ เพราะว่า เราต้องกันมังกรไว้เพื่อไม่ให้ไปตีคนเก็บลูกแก้วนะครับ เราก็จัดกันต่อไปเรื่อยๆครับ พยายามขวางมังกรไว้ครับ พยายามขวางไว้ แล้วก็จัดไปเรื่อยๆครับ ตราบใดที่เราไม่ล้มนะครับ เกาะเราก็ไม่แตกนะครับ ถ้าเราล้มเมื่อไหร่เกาะแตกยับๆแน่นอนครับ ทำการ บล็อกเพื่อนไว้คืออยู่ข้างหน้ามังกรไว้ไม่ให้แดดไปหา เพื่อนที่เก็บลูกแก้วนะครับ ทีนี้พอเขาหลุดตัวแดงแล้วครับ ทีนี้เราก็ใส่ยับๆครับ เพราะฉะนั้นเราก็จัดไปเลย คลิปนี้ไม่ได้ตัดต่อนะครับ คือใส่กันแค่แป๊บเดียวแหละครับ ถ้าติดสถานะ ตัวนี้มานะครับ ให้แดดเลยครับ ถ้าแดดได้แดดนะครับ ถ้าใครเรียน skill พระอาทิตย์มาแล้วสำหรับดวงดาวนะครับ แดดเป็นอมตะนะครับ พยายามหาจังหวะดูให้ดีครับ นี่เราก็จัดกันไปเลยครับ เรียบร้อยครับ จบดัน มีคนเจ็บ1คน โอเคครับเพื่อนๆ จบเรียบร้อย ถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้ของผมนะครับ ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ครับ และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดคลิปของผมในครั้งต่อไป วันนี้ลาแล้วครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย
If you're patient and soon, it can all be worth it, all the searching. Pain is never really permanent, but damn it hurts, man. I could feel all of the turbulence and it's concerning. I've been searching for a purpose.